ก็จากที่ตัวผมเองได้มีการไปประชุมนะครับ ที่จังหวัดภูเก็ต จากการศึกษาเนี่ย ของการทางพิเศษเนี่ย จะมีการเจาะอุโมงค์ การสร้างอุโมงค์ยังคงสร้างอุโมงค์เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมยืนยันนะครับว่าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงละ แต่จะหารือต่อไปว่าเก็บเงินหรือไม่เก็บเงิน เมื่อปี 2565 สมัยที่ท่านศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ต้องการแก้ปัญหาเรื่องของรถติดในจังหวัดภูเก็ต จากสนามบินไปป่าตองนะครับหรือในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีการเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆได้มีการศึกษาถ้าจะลดอุบัติเหตุและลดการจราจรที่ติดขัดก็มีการทำใน2ช่วง คือในช่วงแรกก็คือเป็นการเจาะภูเขาเพื่อสร้างอุโมงค์เพื่อไปป่าตองตรงนั้นเนี่ย เป็นระยะทางประมาณเกือบ4 กิโลเมตรก็คือประมาณ 3.98 กิโลเมตรส่วนระยะที่2ของการทางพิเศษก็จะเป็นทางยกระดับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจากการศึกษาและทำ EIA ผ่านเรียบร้อยหมดแล้ว ก็คาดว่าจะมีการทำการจัดซื้อจัดจ้างเชื่อว่าน่าจะเป็นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าอะไรประมาณนั้นและจะมีการเริ่มการก่อสร้างในการเจาะอุโมงค์เนี่ยประมาณปี 2570 ก็มีหารือกับทางการทางพิเศษแล้วก็ทางกรมทางหลวงเป็นไปได้ไหม ให้กรมทางหลวงมารับตรงนี้ในการเรื่องของการเจาะอุโมงค์ และไม่เก็บค่าผ่านทางส่วนระยะที่2ที่ 30.6 กิโลเมตรเนี่ยก็การทางพิเศษยังคงสร้างตามปกติ แต่เก็บค่าผ่านทางเราก็มาศึกษา โดยการประชุมว่าถ้าหากเป็นลักษณะนี้เราคงจะต้องทำ EIA ใหม่หรืออะไรซึ่งอาจจะเป็นการเสียเวลาซึ่งแน่นอนครับก็เหมือนอย่างพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้มีการสะท้อนกลับมาถึงกระทรวงคมนาคมพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีความสูญเสียคือการเกิดอุบัติเหตุบนถนนถ้าเราจะต้องไปศึกษาใหม่อะไรใหม่อาจจะต้องเสียเวลาไปอีกสัก 2-3 ปีก็ได้มีการหารือครั้งที่2ในกรุงเทพเนี่ยนะครับที่กระทรวงนี่แหละก็มีการสรุปเป็นเบื้องต้นต้องเสียเวลาอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ได้มีการหารือไปทางการทางพิเศษว่าถ้าสมมุติว่าเราคงเดิมทั้งหมดและให้การทางพิเศษเป็นผู้สร้างทั้งระยะที่1และระยะ2แต่ขอว่าระยะที่1เมื่อสร้างเสร็จเนี่ยเป็นไปได้ไหมให้ยกเว้นการเก็บค่าผ่านทางซึ่งการทางพิเศษก็บอกว่าน่าจะเป็นไปได้ขอหารือในข้อกฎหมายทั้งหมดก่อนซึ่งวันนี้ที่ผมนั่งขณะนี้ก็ มีข้อสรุปคงยืนยันเหมือนเดิม ให้การทางพิเศษเป็นผู้สร้างทั้งระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ส่วนระยะที่ 2 ที่ 30.6 กิโลเมตร แน่นอนการทางพิเศษก็ขอเก็บค่าผ่านทางเหมือนเดิม เมื่อออกจากอุโมงค์ ผู้ใช้ถนนสามารถเลือกได้ว่าคุณจะขึ้นทางยกระดับหรือวิ่งทางถนนปกตินะครับ ทางรัฐบาลเราก็พยายามที่จะผลักดันให้ถนนที่เกิดตามไทม์ไลน์ที่ได้กำหนดไว้ก็คือเริ่มจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็เดินตามแผนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ขอยืนยันเราสามารถขายซองและเปิดซองในปี 69 และสามารถดำเนินการก่อสร้างในปี 69 ได้เลยครับ เราเดินหน้าตลอดครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่า ขอให้พี่น้องชาวภูเก็ตอย่าได้กังวลและอย่าได้ตกใจ เราจะไม่มีการชะลอ เราก็ต้องพยายามเร่งให้เร็วที่สุด เพราะจังหวัดภูเก็ตหรือเกาะภูเก็ตของเราเนี่ย ยังเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมระดับโลกต่อไป สุดท้ายเราจะทำยังไงให้เดินตามเป้าหมายให้ได้เร็วที่สุด และ save ค่าใช้จ่าย ให้กับคนภูเก็ตให้ได้มากที่สุด ตามนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลบอกจะเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ ใช้จ่ายน้อยลงเงินเหลือในกระเป๋าเพิ่มขึ้น ก็เปรียบเสมือนเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนครับ